Hello ทุกคน Hello ครับ แงะ ไม่มีใครอยู่ นั่นเข้าเรื่องเลย เขาบอกโรงแรมแห่งนี้เฮี้ยนมาก นะ อาจารย์ก็เลยถูกบริษัท KaLongPong ที่จ้างมาเพื่อปราบผีโดยเฉพาะผีที่นี่มันเฮี้ยนสมคำร่ำลือจริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะเจอในพาสโบโฟเบียพาซิฟี่พาซิฟายเนี่ยอาจารย์นะซัดมาหมดหน้าหงายหมด มันคงไม่เท่าไหร่หรอกผีตัวนี้ เงียบนะ ไม่มีอะไร โอเค สวดมนต์แป๊บ เปิดตัวกุมารทองลูกพ่อ เฮ้อ เชื่อ นี่บทสวดมหาการ เยอะ ป่าผีไม่เท่าไหร่แต่ป่าบใจเธอยากยากนะทุกคนโอเคลูกหยุดหยุดหยุดลูกพ่อจะทำงานลูกหยุดครับหยุดครับหยุดหยุดเพลินเลยกูลูกกูเพลิน มาไฟมา นี่เป็นธรรมดานะของผี โอเคสาวมาดับเครื่องโจรเลยมา นี่หงายไปสิงมงายก็ไม่เข้าเรื่องมันก็แค่คน คนตาย มีคนตาย เดี๋ยวเราจะต้องลงไปแจ้งข้างล่างนะยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหเลือดขนาดนี้คงไม่น่ามีชีวิตอยู่ ใช่ มีภาพนะขโมยภาพได้ไหมเนี่ย น่าจะราคาแพงน่าดู เดี๋ยวดูลิ้นชักก่อนมีอะไรให้อาจารย์ขโมยไหม ไม่มี ก่อนออกเช็คขวา เงียบไม่มี RGB เช็คซ้ายก็ไม่มีอะไร <laughs> Easy เหรอ Easy ง่าย ของกล้วยแค่นี้ก็ไม่มีอะไรงมงายก็ไม่เข้าเรื่องนะทุกคนโอ้ยตาย
That we're meant to be.